ต้องไปศาลโลกเท่านั้นพี่น้อง
เทพต้องไปศาลโลกเท่านั้นพี่น้อง
สุเทพวางเกม
สุเทพวางเกม
เพราะเขาเป็นผู้ใช้ทหาร
เพราะเขา
เขาเป็นผู้ใช้เป็นผู้สั่งการ
เขา
แล้วกำลังโยนความผิดให้ทหาร
แล้วกำลังโยนความให้ทหาร
แล้วกำลังทำความแตกแยก
แล้วกำลังทำความแตกแยก
โดยไม่ขอรับนิรโทษกรรม
โดยไม่
เพื่อให้ทหาร
กรรม
โกรธเคืองรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
เพื่อให้ทหาร โกรธเคืองรัฐบาล
เพื่อให้ทหาร
ยิ่งลักษณ์
โกรธเคืองรัฐบาลนี้
เพื่อให้รัฐบาล
และแล้ว
เคืองรัฐบาลนี้
พี่น้องครับ
และแล้ว
รัฐบาลเดิมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโดยสุเทพ
รัฐบาลเดิมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโดยสุเทพ
ร่วมกัน แล้วสั่งการเป็นเหตุให้พี่น้องเสียชีวิตเพราะนั้น
ร่วมกัน แล้วสั่งการ ให้พี่น้อง
ในการดำเนินคดี
เพราะนั้นในการดำเนินคดี
เราใจกว้าง พี่น้องแสดงเจ็บช้ำแต่ใจกว้าง
เราใจกว้าง พี่น้อง
เอาละฝ่ายบริหารหรือฝ่าย
เก็บน้ำ เอาละฝ่ายบริหารหรือฝ่าย
นิติบัญญัติ จะ
นิติ
ดำเนินการอย่างไรเพียงแต่ให้บ้านเมืองสงบ
ดำเนินการอย่างไรเพียง
นำไปสู่ความกระดอง
เมืองสงบ
กลืนเลือด
ไปสู่ความ
ก็ยอมแต่เขาวางเกมต่อ
เลือก ก็ยอม
ไม่รับ
แต่เขาวางเกม
เพื่อ
ไม่รับ
ต้องการให้เกิด
เพื่อ ต้องการให้เกิด
การยึดอำนาจด้วยวิธีพิเศษให้เกิดความวายและใช้กำลังทหารออกมาครับพี่น้อง
การยึดอำนาจ ด้วยวิธี และใช้กำลังทหารออกมาครับพี่น้อง
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องใจเย็น
เพราะฉะนั้นพี่น้อง
นะครับ ฟังครับเวลานี้
ฟังครับ
กลยุทธ์
นี้
ต่างๆในการบริหารราชการแผ่นดิน
กลยุทธ์ ต่างๆในการบริหารราชการแผ่นดิน
ท่านนายกท่านได้สุขุมคัมภีรภาพ
นายกท่านได้
แล้วใจเย็นแต่ขณะเดียว
คัมภีรภาพ แล้วใจเย็น
การเมืองภาคประชาชน
แต่ขณะเดียว
การเมืองระบบพรรค
ภาคประชาชน
ต้องผนึกกำลังกัน
การเมืองระบบพรรค
ข้าศึกมาประชิดหน้า
ต้องผนึกกำลังกัน
หน้าบ้านเราแล้ว
ศึกประชิด
เมื่อวานนี้เข้าไปแท็ก
หน้าบ้านเราแล้ว
เพื่อจะยึดทำเนียบ
เมื่อวานนี้เข้าไปแท็ก
นั่นคือการทดลอง
เพื่อ ทำเนียบ
ครั้งแรก
นั่นคือการทดลอง
ตำรวจระบาดเจ็บแล้ว
ครั้งแรก
เพราะฉะนั้น
ตำรวจ
เรานิ่ง
แล้ว
อยู่กับที่เตรียมความพร้อมผนึกกำลังให้เข้มแข็ง
เพราะฉะนั้น เรานิ่ง ที่ เตรียมความพร้อม
แล้ววันที่สิบ
กำลังเข้มแข็ง
มาพบกัน
แล้ววันที่สิบ
ที่ เวทีกลางที่กรุงเทพมหานคร
มาพบกัน ที่
แล้วรอรับฟัง
กรุงเทพ
ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรตรงไหน
ว่าจะเป็น
จับมือกันแน่ครับงานนี้ไม่มีแพ้
ยังไง จับมือกันแน่ครับงานนี้ไม่มีแพ้
แต่เราไม่ต้องการ
แต่เราไม่ต้องการ
ที่จะชนหรือปะทะด้วยนี่ครับพี่น้อง
ที่จะชนหรือปะทะ
ถ้าท่านหยุด
นี่ครับพี่น้อง
แล้วเราหยุด
ถ้าท่านหยุด แล้ว
แล้วบ้านเมืองทางออกเดินไม่ได้
แล้วบ้าน
แต่ท่านไม่หยุด
ไม่ได้ แต่ท่าน
เดี๋ยว หากท่านไม่หยุด
เดี๋ยว หากท่านไม่หยุด
หน้าที่รัฐบาลใช้อำนาจรัฐ
ที่รัฐบาล
ถ้ามากไป
ถ้ามาก
คนแดงไม่ต้องหุงข้าว
คนแสดงไม่ต้องหุงข้าว
มากินแซนด์วิชในสนามกรุงเทพมหานครใช่ไหมพี่น้อง
กินแต่ กรุงเทพมหานคร
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
ไม่สู้
สู้ไม่สู้
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
นี่แหละครับ